ขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีเด่นชัย บางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองและปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ และเข้ามารับส่งผู้โดยสารในชานชาลาที่สองครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากรถในชานชาลาที่สองทางด้วยครับ
ตอนนี้ค่ะรถเร็วขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองนะสี่หนึ่งสองศูนย์หรอ ไม่พูดผิดสี่หนึ่งสาม
โปรดตรวจดูป้ายหมายเลขขบวนข้างรถให้แน่ชัดก่อนขึ้นขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Please carefully check the train and coach number before boarding. Thank you.
พี่จอดเลยอุ้ย มีบนดปด้วย อ๋อถึงว่าทำไมรถเร็วขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองช้านะคะ เนื่องจากไปเอาบนดปบนอปมา พี่มือลั่นเหรอ ไอดี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไง เฮ้ย มาเป็นริ้วเลยนะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวเรา นั่งหนึ่งสามหกไปแซง เดี๋ยวเราตามไปนะจ๊ะน้องสาว